สองกฎเหล็กเพื่อเลี้ยงเด็กให้มี EF ที่ดี กฎข้อที่หนึ่งนะคะ พ่อแม่และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเด็กทุกคนต้องมีทิศทางการเลี้ยงไปในทิศทางเดียวกันค่ะ ทุกคนนะคะจะต้องรับรู้กฎเหล็กข้อนี้ค่ะ ว่าจะมีการเลี้ยงไปในทิศทางเดียวกันแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะ ต้องมีการพูดคุยกันนะคะ สื่อสารกันให้เข้าใจตรงกัน อย่างเช่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยอยู่ในช่วงอายุเดียวกัน ช่วงนั้นเนี่ยมีคำสุภาษิตที่ว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีใช่ไหมคะ ก็อาจจะยึดถือวิธีคิดแนวคิดว่าการว่ากล่าวตักเตือน แปลว่ารัก การตีแปลว่ารักอย่างนี้นะคะ ส่วนคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาเนี่ยนะคะ ก็เกิดในอีกช่วงอายุหนึ่งก็จะมีความคิดความเชื่อหรือความรู้ในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ อย่างเช่นว่า โอ้สมัยก่อนเนี่ยเขาตีกันนะ แต่ว่าสมัยเนี้ยเขาไม่ตีกันแล้วนะคะ เขาใช้การเข้ามุมการสื่อสารพูดคุยกับเด็ก ให้เด็กเนี่ยสงบสติอารมณ์เมื่อเด็กมีความก้าวร้าวหรืออารมณ์โมโหนะคะ ให้เด็กเนี่ยเข้ามุมอ่าอาจจะได้รับความรู้ในรูปแบบนี้มา ก็เป็นความเชื่อที่ยึดถือเนื่องจากการได้รับความรู้คนละรูปแบบกันกับรุ่นคุณปู่คุณย่าใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้นะคะเราก็เริ่มมีความรู้กันอีกว่า การเข้ามุมนะคะก็มีผลเสียต่อเด็กอีกเช่นกันนะคะ เนื่องจากว่าวิธีการเข้ามุมเนี่ยอาจจะมีการนำไปใช้ที่แตกต่างกัน ถ้าหากว่านำไปใช้ด้วยวิธีผิดๆเนี่ยนะคะ ก็จะยิ่งส่งผลร้ายต่อเด็กเลยนะคะ อย่างเช่นแบบบางคนเนี่ยคิดว่าการเข้ามุมคือการนำเด็กเนี่ยไปอยู่ในห้องแล้วปิดประตูนะคะ ให้เด็กเนี่ยสงบสติอารมณ์นะคะ หรือว่าคิดทบทวนตนเองอะไรแบบเนี้ย อันนั้นเป็นวิธีการที่ผิดซึ่งส่งผลร้ายต่อเด็กแน่นอนนะคะ หรือถ้าหากว่ามีการเข้ามุมอย่างถูกต้องนะคะ ก็ยังคงมีจุดที่ทำให้เด็กเนี่ย มีการตีความที่ผิดไปได้อีกเหมือนกันนะคะ อันนี้ส่งผลให้เด็กเนี่ยยังสามารถที่จะมีปม ดังนั้นนะคะ ปัจจุบันนะคะก็เลยมีเทคนิค EF จิตวิทยาการเลี้ยงเด็กในเชิงบวกนะคะขึ้นมา ซึ่งทุกๆการกระทำของผู้ใหญ่เนี่ยจะเป็นเชิงบวกทั้งหมดเลยนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ความคิดการตีความของตัวผู้ใหญ่เอง ก่อนที่จะกลายเป็นการกระทำหรือคำพูดที่ส่งออกไปถึงตัวเด็กนะคะ วิธีการเชิงบวกแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เด็กเนี่ยมีทิศทางการปฏิบัติตัว ความคิดความอ่านต่างๆเนี่ยไปในเชิงบวกด้วยเช่นกันนะคะ จะเห็นได้ว่าผู้ใหญ่นะคะ แต่ละรุ่นนะคะที่มีความเชื่อต่างๆกันมานะคะ ก็จะนำไปสู่การเลี้ยงเด็กแบบผสมผสานนะคะ เลี้ยงตามความเชื่อของตนเองนะคะ อันนี้อาจจะเป็นปัญหาได้นะคะ เพราะว่าผลเสียที่เกิดขึ้นในการเลี้ยงแต่ละรูปแบบเนี่ยก็ยังคงมาผสมผสานเกิดขึ้นกับตัวเด็กนั่นเองนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ ถ้าหากว่าครอบครัวของเราเนี่ยตกลงว่าจะเลี้ยงเด็กแบบ EF นะคะ และเรามีการสื่อสารตกลงกับทุกคนในครอบครัวให้เข้าใจตรงกันนะคะและมีการเลี้ยงไปในทิศทางเดียวกันเนี่ยก็จะทำให้ข้อเสียต่างๆนะคะที่เราพยายามหลีกเลี่ยงจากการเลี้ยงแบบอื่นๆเนี่ยนะคะไม่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็มีทิศทางการเลี้ยงไปในเชิงบวกเหมือนกันหมดนะคะในการเลี้ยงแบบ EF เนี่ยนะคะเราจะมีการสร้างกติกาข้อตกลงร่วมกันนะคะหากว่าผู้ใหญ่เนี่ยมีความคิดที่ไม่ได้เข้าใจตรงกันนะคะคนนึงรักษากติกาเพื่อให้ลูกเนี่ยยอมรับกติกาแต่อีกคนนึงสปอยนะคะแบบนี้ก็จะทำให้กติกานั้นไม่สามารถที่จะสอนผลลัพธ์ให้กับเด็กได้นะคะว่าเมื่อเขาไม่รักษากติกาผลลัพธ์ที่เขาได้เนี่ยควรจะเป็นอย่างไรเด็กเนี่ยก็จะมีการเลือกปฏิบัตินะคะก็จะทำให้ไม่สามารถที่จะควบคุมการสอนให้ไปในทิศทางของ EF ได้นะคะดังนั้นแล้วนะคะการสื่อสารให้เข้าใจตรงกันภายในครอบครัวนะคะเป็นกฎเหล็กข้อที่หนึ่งที่มีความสำคัญมากๆเลยนะคะต่อไปค่ะกฎเหล็กข้อที่สองค่ะมีความสำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะนั่นก็คือทุกๆการกระทำของผู้ใหญ่นะคะมีความสำคัญมากๆค่ะก่อนจะกลายเป็นการกระทำมันเริ่มมาจากความคิดใช่ไหมคะดังนั้นแล้วเนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยนะคะจะต้องฝึกฝนในการที่จะคิดไปในเชิงบวกก่อนเมื่อผู้ใหญ่นะคะคิดบวกต่อการกระทำของเด็กนะคะผู้ใหญ่เองก็จะมีการกระทำต่อเด็กไปในเชิงบวกด้วยเช่นกันนะคะอย่างเช่นนะคะหลานเนี่ยเอามือฟาดหน้าอากงเลยอีเนี่ยก็เข้าไปแล้วบอกว่าอุ้ย ตีอากงไม่ได้นะ ทำอย่างนี้ไม่ได้นะลูกตายแล้วตายแล้วตีอากงอันนี้คืออีเนี่ยมีการตีความว่าหลานเนี่ยตีอากงถูกไหมคะซึ่งวินาทีที่เราตีความเนี่ยมันแค่เสี้ยววินาทีมันแทบจะเกิดพร้อมกับจังหวะที่หลานเนี่ยตีหน้าอากงเลยถูกไหมคะ ตรงนี้แหละค่ะที่ผู้ใหญ่เนี่ยนะคะจะต้องจับตัวเองให้ทันนะคะว่าเราเนี่ยกำลังตีความว่าเด็กเนี่ยตีอากงนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเราสามารถที่จะตีความไปในรูปแบบอื่นก็ได้นะคะหลานเนี่ยเขาอาจจะอยากเล่นกับอากงก็ได้คนที่เดินเข้ามาใกล้เนี่ยแล้วมือเขาคว้าถึงเนี่ยเขาก็ยื่นมือออกไปคว้าอะไรแบบเนี้ย เป็นไปได้จริงไหมคะการตีความในเชิงลบนะคะทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยแสดงการกระทำลบออกไปถ้าเผื่อว่าดุแรงมากๆนะคะเด็กตกใจมากเด็กเนี่ยยังไม่รู้ความมากก็จริงแต่ว่าเขาอาจจะมีการตีความภายในไปแล้วนะคะว่า เออเขาทำอะไรบางอย่างที่ผิดต่อไปเนี่ยอาจจะกลายเป็นเด็กที่ดูเรียบร้อยขึ้นเด็กซนเนี่ยจริงๆแล้วคือปกตินะคะแต่ว่าเด็กเรียบร้อยเนี่ยบางทีต้องมองให้ดีๆอีกทีว่ามีอะไรภายในใจหรือเปล่าเขาเกิดการตีความอะไรบางอย่างไปแล้วโดยที่ณตอนที่เขาตีความเนี่ยผู้ใหญ่เองก็ไม่รู้ตัว คนตีความเองก็ไม่รู้ตัวนะคะอันนี้เป็นศาสตร์ของจิตใต้สำนึกเกี่ยวกับเรื่องของ เอ็น แอล พี นะคะ อันนี้จะทำให้เกิดการเป็นปมโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะแล้วก็ขับเคลื่อนให้เขาเนี่ย โตมาด้วยบุคลิกแบบที่มีปมนั้นโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะถ้าตีความไปในทางที่ดีเนี่ยก็อาจจะดีหน่อยนะคะเพราะว่าไม่ได้ปฏิบัติตนไปในทางที่เลวร้ายนะคะแต่ก็ยังคงเป็นการปิดกั้นศักยภาพของเด็กนะคะทำให้เขาเนี่ยไม่กล้าไม่กล้าเล่นไม่กล้าแสดงออกไม่มั่นใจในตนเองอะไรทำนองนี้นะคะที่มันจะเกิดขึ้นนะคะดังนั้นแล้วการตีความของตัวผู้ใหญ่เองนั้นนะคะมีความสำคัญมากๆเลยนอกจากคิดบวกแล้วนะคะก็ต้องใช้คำพูดที่บวกด้วยนะคะอย่างเช่นนะคะอย่าดื้อลูกอย่าวิ่งอย่าซนอันนี้เป็นคำพูดเชิงลบใช่ไหมคะเพราะว่ามีคำว่าอย่าไม่ แต่ห้ามในสิ่งที่เราเนี่ยไม่อยากให้เด็กทำแต่ คำพูดที่เราพูดเนี่ยไม่มีคำพูดในเชิงบวกที่จะบอกว่าสิ่งที่เด็กควรทำคืออะไรนะคะอย่างเช่นถ้าเด็กเนี่ยเขาวิ่งเราเนี่ยเป็นห่วงว่าเด็กจะหกล้มใช่ไหมคะถ้าเราพูดว่าอย่าวิ่งเด็กยิ่งวิ่งค่ะอย่าซนเด็กยิ่งซนอย่าลื้อเด็กยิ่งรื้อนะคะแต่ถ้าเราเนี่ยเปลี่ยนคำพูดเป็นนั่งให้เรียบร้อยค่ะ เดินช้าๆค่ะแบบนี้จะเป็นการสื่อสารที่เด็กจะมีความเข้าใจและปฏิบัติตามได้ดีกว่านะคะแล้วผู้ใหญ่เองก็จะได้ผลลัพธ์ที่ต้องการด้วยนะคะก็ลองนำกฎเหล็กสองข้อนี้นะคะไปทดลองใช้กันดูนะคะว่าได้ผลลัพธ์เป็นอย่างไรกันบ้างค่ะใครนำไปใช้แล้วนะคะก็มาคอมเมนต์บอกผลลัพธ์กันหน่อยนะคะแต่ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะก็สามารถที่จะกดแชร์ไปให้กับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่หรือคนที่เรารักและหวังดีกับเขาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ